วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมทายรสชาติขนมเลค่ะ มีทั้งหมด 12 รสชาตินะคะ
ดมดมเอาไปให้ถือดิแล้วก็ดม
โอ้ยรสแหละ ตอนนี้ลิ้นเริ่มด้านชาแล้วนะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่รับรสชาติแล้วอ่ะ ขนาดกะโหลกใหญ่เกินไปค่ะ
หัวคนตาปูดเลย ให้อาหารสัตว์ เอากะเพรา
หนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดี
พบกับพวกเรา Saokunsam Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมทายรสชาติขนมเลค่ะ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ นี่ เราอยู่ทีมสีม่วง พี่เป็ดอยู่ทีมสีเหลือง ส่วนแม่อยู่ทีมสีเขียวค่ะ มาโอวากันว่าใครจะได้เล่นก่อน อ๋อรอด เขาได้เล่นคนแรกชุบ
พี่เอิญได้เล่นก่อนที่สอง
เฮ้ยชุบ ชุบ เพียนคนที่สอง
เป็นคนสุดท้าย
แล้วก็เอาไปอีกชั้นหนึ่งแป๊บหนึ่ง รับรองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าทดลองเดินมาจากห้องเมื่อกี้เกือบชนโซฟา มีทั้งหมด 12 รสชาตินะคะ ซึ่งบางรสชาติเรายังไม่ได้เคยกินเลย
โอเค มาเรามาเริ่มกัน
มันเป็นรสใหม่
มา
อืม กินเองสิอ่ะดมไงดมดมดมเอาไปให้ถือดิแล้วก็ดม
โอ้ยรสอะไร เหมือนรสปลาหมึกเลยอะเดี๋ยวก่อนขอคิด
รสอะไรคะไทย
ก็เตี๋ยวเรือ
เยี่ยมถูกต้องค่ะ
เย้
รสต่อไป
ตอนแรกเหมือนรสปลาหมึกเลย แต่ว่ามันมีความเครื่องเทศก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
หลานร้านเรือเหาะตรงเนี้ย
ติดไหม
เฮ้ยรสคุ้นมากเลยอะ
แน่แน่แน่
หมึก
หมึกอะไร
หมึกทองทองที่ไม่ใช่หมึกเจ็ดรสมันจะมีหมึกเจ็ดรสกับหมึกธรรมดา
แน่ใจนะใช่ไหม
โอ้
มั่นใจใช่ไหมว่า มั่นใจใช่ไหม
ให้เปลี่ยนอีกรอบนึง
<laughs> อุ้ย
ผิดค่ะ
หืม กลิ่นเหม็นน่ะ ขออีกอันได้ไหมหรือว่าแลกคนละอัน
ได้
ยากอ่ะนะไม่เคยกินด้วย อ่ะคาโบนาร่า
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
<laughs> ผิดอีกแล้ว
อืม
ไหน ปลาหมึกของจริง
รสอะไรจ๊ะ
รสหมึกย่าง
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
เย้ได้2 คะแนนแล้วอย่าลืมนับคะแนนให้ด้วยเหรอ
อันนี้ต้องถูกแล้วแหละ
เออหนูไปตัก
อืม
โอ้โห โอ้โห
<laughs> จิ้มปากเลยคนปิดตาอยู่
เราไม่ต้องบอกว่ารสอะไรไง ถ้าผิดก็ผิดไม่ถูกก็ถูก
เมี่ยงคำ
ถูกต้อง
เพราะว่าเคยกินไง
อันนี้ก็ต้องถูกอีกแล้วแหละอันเนี้ย
อร่อย ไม่ต้องกินและอาหารกลางวัน รู้สึกแย่มากเลยที่อยู่ในโลกมืดอย่างเงี้ย ตอนนี้ลิ้นเริ่มด้านชาแล้วเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่รับรสชาติแล้วอ่ะ
วางไว้ได้
แม่เอาจริงหนูได้กลิ่นแต่หนูไม่ได้รับรสชาติ อีกอันนึง เหมือนจะคุ้นๆ sour cream
เยี่ยมถูกต้อง
มือข้างหน้า โอ้ยกินแล้วเนี่ยโอ๊ยเจ็บหู มืดมาก อืม รสอะไรอ่ะ รสเห็ดเต้าเป้า
อืม
กลิ่นมันจำได้อ่ะ แม่ชอบกินเลย
7รสได้5คะแนนแล้ว เอารสที่8
รสอะไรอ่ะ เฮ้ย
เอาให้แมวให้แมวให้แมว
ไม่มีรสชาติอะแม่
ให้พี่หนึ่งรอบ
อ่ะ
ขอรอบได้ไหม ได้กลิ่นแต่ไม่ได้รับรสชาติ
อืม
ล้วงเอาดมได้ เออให้ดมได้
เจ็ดรส
เออ เฮ้ยมีไหมเกือบใช่ละ
ไม่ใช่
หรอ
เออเดาให้เกือบใช่หมึกละ
หมึกจิ้มซีฟู้ดอะไรนั่นหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิด
ผิด
โอเค
ใช้โอกาสรอบสองแล้วห้ามถามเยอะ
อ่ะ
ไป
อืม
อ่ะให้ดม
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ย คาโบนาร่า
เยี่ยมถูกต้อง
เพราะว่าชอบกินคาโบนาร่าแต่ไม่
อร่อย
อืม อืม เฮ้ย
โอ้ย
เออ หมึกอ่ะ
ใช่
เย้
ถูกต้อง
หมึกถูกลดแล้ว
เออ เหลือกี่ห่อเนี่ย
เหลืออีกสอง
ลิ้นจะด้านชาหมดแล้วเนี่ย
นี่รสใหม่
จริงเหรอขออีกรอบนะ ว้า ปั่นปะเนี่ย
นี่รสใหม่ นี่รสใหม่ แบมือรอละสอง
อืม เหมือนรสสาหร่ายเลย อ่ะรสสาหร่ายก็ได้
เออนี่ถูกต้อง
รสใหม่อะไรปั่นนี่หว่า เย้ รสอะไรวะ อืม คุ้นเคย
อะไร
บาร์บีคิว
ใช่
เย้
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
12
อืม
เก้าโอ้
ได้กี่คะแนน
9 เต็ม 12
9 คะแนน
เย้9 เต็ม 12คะแนน
เชิญคนต่อไป
อุ้ยเจ็บหูมากเลยเย้ เดี๋ยวไปดูคนอื่นนะต้องใส่นี้ก่อนเห็นอยู่ใช่ไหมอันนี้แต่ถ้าเนี้ยไม่เห็นเลย
เห็นข้างล่าง
แอนหัวใหญ่อะ หูก็ใหญ่หัวก็ใหญ่ผู้แข่งขันมาตรฐานภาคใช่ไหมเนี่ย เพราะว่า ขนาดกะโหลกใหญ่เกินไปค่ะ
ดมก่อนกินอยู่แล้วคนเนี้ย กินแรงมากเลยอะ
ติ๊กตักติ๊กตัก
ทัฟเฟิล
ถูกต้อ
ถูกต้อง
ง เป็นรสชาติที่ น่าจะมีทุกคนน่าจะทายถูกนะ
เหมือนไม่เคยกินเลยอะ
โอเคโอเค ให้โอกาสอีกแค่รอบเดียวนะโอเค
แน่ใจ
สาหร่ายใช่ไหม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ก็เคยกินนี่ได้เลย
เราเคยผักของนะ
อะไรนะ
เราเคี้ยวเสร็จกันนะ
พูดเลย
อร่อยอ่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
คาโบนาร่าเหรอ
เย้ เนี่ยคุณจะตบมือก่อนเลยอุ้ยพี่แอนเก่งอ่ะ
ไอ้กุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมที่มันเป็น two in one อะ
อุ้ยถูกต้อง คนแบบมืดแปดด้าน
ก๋วยเตี๋ยว
แน่ใจเหรอ
หมึกเจ็ดรสหมึกเจ็ดรส
เอาอีกรอบ จะเอาก๋วยเตี๋ยวหรือว่าหมึกเจ็ดรส
หมึกเจ็ดรส
เป็นคำตอบที่
มันเผ็ดอะ
ผิดค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อะไรอะ อ๋อเหรอ
เผ็ดพริกไทยปะ
ลูกหลานร้านเรือเหาะ
เผ็ดพริกไทย
<laughs> รักกันยายเสียใจไหม
อืม เหมือนคนตาปูดเลย รสกะเพรา
เออโอ้ย
ถูก
รสกบ
เก่งอ่ะ
อืมกลิ่นเหม็นน่ะ
พี่แอน
เอือ
เอามีรสนี้ด้วยเหรอวะจำไม่ได้เลยติ๊กตอกติ๊กตอก
ช่วยเอาอันที่ผงเยอะๆมาให้กินได้ไหมอ่ะ
ฮะ
อ่าแป๊บนึง
โอกาสรอบสองนะคะ รสอะไร
อุ้ย
โอ๊ย ล็อบสเตอร์ใช่ไหม
โอ้ย
อืมใช่
ถูกต้อง เหมือนให้อาหารสัตว์เลย
บาร์บีคิว
ถูกต้อง
ถูก
รสอะไรอ่ะ หมึกเจ็ดรสให้มันถูกเถอะ
อ๋อ
ถูก
แน่ใจใช่ไหม
อืม
โอเคถูกต้อง
อืมออยเห็ดย่างอะไรนะ
เผ็ดยาก
เอ้ยเห็ดย่างอะไรอะ หมึกย่างอ่ะที่มันเป็นสีส้มๆอ่ะ แดงไม่ส้มอ่ะมันเป็นแดงๆอ่ะ
แน่ใจเหรอ
หมึกหมึกฮอลลี่อ่ะหมึกฮอลลี่อ่ะ
โอเคถูกต้องชิลลี่ต่างหาก
นั่นแหละ
มีความเอาอันที่ไม่อยากกินทิ้งไว้ที่มือด้วยนะ
เมี่ยงคำ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง มั่นมากเลยตบมือไว้ก่อนรสสุดท้ายละ
เราก็ต้องมั่นใจดิอ้าวใครไปรู้พี่เป็กอาจจะแบบ
มาเหนือ
ติ๊กตอกติ๊กตอกฉันที่เป็นหนูทดลองนะ ฉันยังจำรสชาติของแต่ละอันไม่ได้เลยจะบอกว่าตอนแข่ง
อืมทำไม อันนี้ป้าหัวหอม sour cream
ใช่เหรอ
ใช่
แน่ใจใช่ไหม
อืม
โอเคเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องเย้
เป็นมาที่ผิด
11 คะแนนได้12ค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไป เชิญถอดเครื่องหัวขนมได้เลย ต่อไปพบกับผู้เข้าแข่งขันทีมที่3สีเหลืองค่ะ
ทีมที่สาม
เล่นคอนเทนต์นี้แล้วคุณจะรู้สึกไม่อยากกินขนมเลย
เออใช่ตอน
เรียนใช่ไหม
มันเลี่ยนอะ แถลงกัน อยากให้พี่เป๊ะ ทำของ
ช่วยฉันด้วยแป๊บนึง
โอ๊ย โอ๊ย
อืมเอาเข้าไป
อ่ะ
โอเคค่ะทุกคนเราจะใส่แบบนี้นะคะเพื่อปิดตา
ไม่ใช่ ไม่ได้
โอ้ยแม่ช่วยด้วย
เอออย่าแกล้งน้อง
ไม่ได้แกล้งหนูช่วยอยู่อ่ะมองเห็นไหมเริ่มกับรสชาติที่คุ้นเคยนะคะเริ่มได้ ติ๊งติ๊ง อ่ะ
อะไร ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ลูกหลานก๋วยเตี๋ยวเรือ
อะไรวะเนี่ย
ติ๊กตักติ๊กตัก รสชาติอะไรเอ่ย
หมึกเจ็ดรสปะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อ
เดี๋ยวดูนะพี่เกดจะตอบถูกทุกข้อให้ดู
ง เก่งกันเลยอ่ะ
เห็ดทรัฟเฟิล
แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วเนี่ย
ประจำอ่ะ
อ๋อ เอาเห็ดทัฟเฟิลเข้าอันดับ3มาจะกิน ผู้กำกับได้กินเห็ดทัฟเฟิลนะคะชื่อดืนรสที่สี่
นี่คำ
ติ๊กตอก ว้า เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เจ๋งมาก
ต่อมา รสที่ห้า ไม่ผิดเลยนะคะคนนี้
ไม่อ่านสัก
อะไร ตักติ๊ก
ไม่ใช่คาโบนาร่าแต่ว่าเป็นอะไรวะรสใหม่อ่ะอันนั้นอ่ะ
เหลือเวลาอีก 10
ล็อบเตอร์ ใช่ไหมดีอย่าเพิ่ง
ถูกต้องใช่ไหมแน่ใจนะ9
ล็อบเตอร์
8 7ตอบแล้วนะ ล็อบเตอร์นะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ
คาโบโนล่าเอ้ยคาโบนาร่าพูดผิดอืม
แน่ใจใช่ไหม เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง อ่ะ <laughs> ถ้าไม่ทราบสามารถใช้ตัวช่วยได้นะ
บาร์บีคิว
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ถูกทุกข้อแหละงานนี้
ฉันเป็นผู้แพ้ลืมแน่
ผู้แพ้ต้องโดนอะไร
ไม่ผู้แพ้เป็นหนูทดลอง
หนูรอผู้แพ้ต้องโดนน้องขี่หลัง
ว้าย
โอ้ย
โหหลังคอมไปกันใหญ่อะ ติ๊กตักติ๊กตัก
ซาวครีม
แย่
แน่ใจใช่ไหม โอ้ยยายคนนั้นแย่นะถูกต้อง ที่9นะคะ เพราะอะไร
หมึก hot chili ปะ
ตอบที่
แน่ใจนะให้ตอบอีกรอบนึง
แน่ใจ
ถูกต้อง
อะไรเนี่ยอะไรของคุณเนี่ย
ไปถูกทุกข้อไปเลย
ปิ๊ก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 
ซีฟู้ดปะกุ้งกับซีฟู้ดอะใช่ไหม
เป็นคำตอบที่ ตอบอันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว หรือกะเพราวะ จำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ติ๊กติ๊กติ๊ก 10
โลเลละ
9 8 7
กะเพรา
6แน่ใจใช่ไหม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
กะเพรา
ความรู้สึกแรกถูกเสมอนะ5 4 3จะเปลี่ยนไหมหรือจะยืนยัน 2
กะเพรากะเพรา
1เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ดีนะไม่หลง
เตือนอย่างโกงน้องอ่ะ
ฉันรู้เธอทำอะไร
ทำไมเธอถึงได้ชาญฉลาดขนาดนี้
โอ้ยโอ้ยอันน้อยเดียว
เดี๋ยวเติมให้ได้ไหม
เออกุ้งซีฟู้ด
เป็นคำตอบที่ เฮ้อโอเค ถูกต้อง ถูกแล้ว ปั่นไปงั้นแหละอ่ะรถสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน
โอเปกจะได้เป็นแชมป์ครับ ห้ามผิดนะ
มาดูกันว่าทีมสีเหลืองจะได้เป็นแชมป์หรือไม่
ขอร้อง
เฮ้ย กรรมการเห็นอยู่ ให้น้องดมได้ เออให้น้องดมได้ อย่านิสัยไม่ดี
เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ
เร็วเออพวกกระโปรงอย่า
จะดม
ดมดมดม
เอาหลายชิ้น น้องจะเป็นแชมป์
อ่า
มึงทายไม่ถูกมึงก็กลับบ้านเถอะน้อง
10 9 8
สาหร่าย
7
สาหร่าย
แน่ใจนะแน่ใจนะ
สาหร่ายสาหร่าย
แน่ใจ
แน่ใจ1,000,000%
คำตอบที่โอเบก
ผมอ่ะอืม
พี่ไม่คิดเลยว่าโอเบกอะจะถูกทุกข้อ
ตึง
เราได้แชมป์ค่ะ
ตึงเกิน
แม่นั่นแหละ อุตส่าห์ดึงเกมให้เขาลังเลแล้วแม่ก็เย่เย่เย่ก่อนน่ะ
ปากเลอะหมดแล้ว
แชมเปี้ยนของเราครับ
เย้มาสรุปคะแนนกันนะคะหนูได้กี่คะแนน
9แอนได้11
เราทีมสีม่วง ได้9คะแนน ทีมสีเขียวคว่ำไปแล้ว แล้วกินเลจนหน้ามืดนะคะทีมสีเขียวได้11คะแนนและทีมสีเหลืองได้12คะแนนเต็ม ไม่มีบทลงโทษจริงใช่ไหมไม่มี อ๋อเลย
ไม่มี
ไม่มี หรือมี
ไม่มี
โอเคไม่มี
ไปปล่อยให้แม่
บทลงโทษ ผู้แพ้ขี่หลังผู้ชนะเย้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบายมาเร็วผู้ชนะให้ผู้แพ้ขี่หลังแล้ว
บ๊ายบาย ขี้โกง
กักกุง